สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีพิจิกค่ะ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมนะคะ มาดูกันนะคะว่า ความรักของชาวพิจิกจะเป็นยังไงบ้าง ผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีพิจิกก็ดูได้เช่นกัน หรือแม้แต่กระทั่งว่าดาวศุกร์นะคะ ก็ดูได้เช่นกันค่ะ มาดูกันนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาค่ะ จะเป็นยังไงค่ะ ดวงอาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ขอชี้แนะไว้ก่อนนะคะ ขอออกตัวไว้ก่อนเลยว่าอาจจะไม่ตรงกับใครทุกคนนะคะ สำหรับคนที่มีคู่รักคู่ครองค่ะนะคะ อารมณ์คุณกับคนรักของคุณน่ะในครอบครัวทำไมเราเห็นว่าช่วงนี้นะคะ อยู่กันแบบว่า ต่างคนต่างมึนตึงใส่กันไหม ต่างคนต่างอยู่ไหมนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าอาจจะมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่มันไม่ค่อยมีเวลานะคะ ไม่มีไม่ค่อยมีเวลาความเป็นส่วนตัวให้กันเลย หรือแม้แต่กระทั่งว่าสองคนน่ะนะคะ มัวแต่วุ่นวายหรือมัวแต่ มีเรื่องราวของหนึ่งการศึกษาเล่าเรียนของบุตรหลานก็เป็นไปได้นะคะ ที่ทำให้คุณสองคนรู้สึกว่าเออต้องวางแผนอนาคตร่วมกันแล้วอะไรประมาณนี้ มันก็เลยอาจจะกลายเป็นว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์ลึกๆจริงๆแล้วมันก็น่าจะช่วงนี้อาจจะห่างเหินสักนิดนึงนะคะ นี่คือในประเด็นของคนที่มี เอ่อมีครอบครัวนะคะ ส่วนความรักลงตัวค่ะ สมมุติสำหรับคนที่คู่รักลงเอยคู่รักลงตัวแล้ว คู่รักสุขงอมแล้วนะคะเขาบอกมาว่าน่าจะถึงเวลาแล้วนะคะ ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยน่าจะชัดเจนกันมากกว่านี้แล้วล่ะนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การตัดสินใจของเขา คุณก็รอเขาตัดสินใจสักทีว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะมาสู่ขอเมื่อไหร่จะมาตกลงแต่งงานกันอะไรประมาณนี้ แต่เรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างค่ะนะคะเอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะนะคะ ทิศทางนะคะ เรามองว่าทิศทางน่ะอาจมีความเป็นไปได้สูงอยู่แล้วล่ะนะคะ ว่าอาจจะมีการลงเอยตกลงว่าอยู่กินกันนะคะ ชัดเจนแล้วล่ะเป็นครอบครัวด้วยกันแล้ว อะไรประมาณนี้แล้วนะคะ วางอนาคตร่วมกันแล้วนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าคุณกับเขาก็น่าจะศึกษาดูใจกันมานานพอสมควรแล้วล่ะ นี่คือสำหรับคนที่คู่รักที่ความรักสุขงอมนะคะ ส่วนสำหรับคนที่มีประเด็นค่ะ แน่นอนนะคะ ของชาวพิจิกคนที่มีประเด็นเราเห็นว่า อืม คุณ คบหาดูใจกันกับเขาเนี่ยคือเขาไม่ให้ความชัดเจนกับคุณสักทีไหมอะไรประมาณนี้ไหมแล้วเราก็เชื่อว่าทุกวันนี้คุณอาจจะห่างเหินหรือเปล่าเอ่ยนะคะเราเชื่อว่าห่างเหินกันมาแล้วล่ะ มันเป็นเรื่องของอ่าเขาบอกมาว่าเป็นช่วงที่ชาวพิจิกอาจจะรู้สึกว่าคุณผิดหวังนะคะคุณเพิ่งจบกันมาก็เป็นไปได้หรือเพิ่งห่างเหินกันมาก็เป็นไปได้นะคะคืออาจจะ มีเรื่องราวอะไรที่กระทบกระเทือนจิตใจคุณที่ว่าทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเสียดายนะคะเสียดายเวลาสูญเสียเวลาที่ผ่านมาสูญเสียเวลาที่อุตส่าห์คบหาดูใจศึกษาดูใจกันมาแต่จนแล้วจนรอดความรักของคุณกับเขามันก็มันเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้ให้ความชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณกับเขาสักทีอะไรประมาณนี้แต่เราเห็นว่าคุณก็ยังแอบรอคอยแอบมีความหวังให้กับตัวเองว่าสักวันหนึ่งเขาจะมีโอกาสกลับมานะคะที่มาชัดเจนกับคุณบ้างมาตกลงพูดคุยกันกับคุณบ้างว่าสถานะเราอะกลับมาเป็นแบบเดิมอะไรได้ไหมนะคะนี่คือมองเห็นสำหรับคนที่มีประเด็นนะคะ น่าจะเป็นสไตล์แบบนี้นะ มาดูฝั่งเขาบ้างค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะสำหรับชาวพิจิกค่ะ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมนะคะ อาจจะตำแหน่งอาจจะสลับกันนะคะอาจจะเป็นฝ่ายเขาก็ได้นะคะคุณกับเขาน่าจะสลับกันได้ คนที่มีประเด็นค่ะว้าว เขาบอกมาว่าเขาเสียใจนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคนรอบข้างเข้ามาวุ่นวายนะในความสัมพันธ์ระหว่างความรักระหว่างคุณกับเขาสองคนคนรอบข้างในทีนี้ก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวก็เป็นไปได้ที่เหมือนกับว่าแอนตี้นะคะหรือแม้กระทั่งว่าเออเขาไม่เห็นด้วยนะคะในความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันก็เลยทำให้ตัวเขาเองเขาก็เสียใจไม่ใช่ไม่เสียใจแต่เขาก็รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณกับเขามันน่าจะห่างเหินกันมาละนะคะมันน่าจะมีอะไรที่มันน่าจะสายเกินแก้เกินไปแล้วอะเนื่องด้วยมันมีความวุ่นวายบุคคลรอบข้างเต็มไปหมดเลยบุคคลรอบข้างเนี่ยอาจจะเป็นฝ่ายของชาวพิจิกก็เป็นไปได้หรืออาจจะเป็นฝ่ายเขาก็เป็นไปได้นะคะตรงนี้ทั้งทั้งที่ว่าก็ยังมีใจนะคะเราเชื่อว่าเขาก็ยังมีใจให้คุณแหละเดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะโอ้ มันชัดเจนตรงหนึ่งผู้ใหญ่ สอง บุคคลอื่นสามตัวเลือกนะคะอาจจะมีตัวเลือกหรือแม้แต่กระทั่งว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำนิสัยใจคออ่าทำนิสัยเจ้าชู้นะคะหรือความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ แน่นอนนะคะคุณหรือเขาทั้งคู่นั่นแหละค่ะนะคะไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็เป็นตัวเลือกซึ่งกันและกันนะคะมันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอุปสรรคขวากหนามมันเยอะเหลือเกินแล้วก็ คือคบหาดูใจกันน่ะมันไม่มีความชัดเจนตรงนี้สักทีน่ะนะคะมันก็เลยเกิดการห่างเหินทั้งนี้ทุกวันนี้ตัวเขาเองก็ตัดสินใจละนะคะทั้งทั้งที่เขาก็เสียใจไม่ใช่ไม่เสียใจแต่ตัดสินใจก็คือลักษณะที่ว่ามันน่าจะสายเกินไปละที่จะกลับมารักกันแบบเดิมได้นะคะ นี่คือฝั่งเขาเดี๋ยวมาดูความในใจของชาวพิจิกค่ะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สองใบเลยอ่ะเปิดขึ้นมา โอเค ความในใจของคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในห่วงเวลาที่ว่าพยายามปรับตัวปรับชีวิตความเป็นอยู่กับชีวิตอิสระตอนนี้ของคุณแล้วว่าคุณรู้ตัวแล้วว่าคุณกับเขามันอิสระต่อกันนะคะ ปรับตัวปรับใจแล้วค่ะ แล้วก็มีบทเรียนอะนะคะความรักครั้งนี้ทำให้คุณมีบทเรียนเลยนะคะว่ามันเป็นเรื่องราวของความรักที่มันไม่ซื่อสัตย์นะคะเป็นความรักที่มันมีการปันใจหรือแม้แต่กระทั่งว่าเป็นตัวเลือกนะคะเป็นตัวเลือกไม่พอแถมที่สำคัญมันมีเรื่องของ เราเชื่อว่ามันน่าจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะเป็นกำแพงระหว่างคุณกับเขาอะค่ะนะคะคือหนึ่งเรื่องของคนในครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะ ฐานะด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมันก็เลยทำให้ชาวพิจิกคุณรู้สึกว่าคุณก็พยายามแล้วอะนะคะพยายามอยู่กับชีวิตแบบโสดๆแล้วล่ะนะคะโสดแบบไม่สนิทใจด้วยโสดแบบยังคิดถึงเขาโสดแบบว่าเออยังมียังหวงเขายังรักเขานะคะยังคิดเสมอว่าอยากจะเป็นครอบครัวกันกับเขาอะแต่โอกาสตรงนี้มันเหมือนกับว่ามันมองไม่เห็นปลายทางสักทีเลยนะคะนี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของชาว พิจิกค่ะมาดูกัน ราศีพิจิกนะคะถ้าพูดราศีผิดตะกี้นี้ก็ต้องขออภัยนะคะนี่เปิดพิจิกอยู่นะ โอเค อ่า ถึงแม้ว่าเขาจะนอกใจคุณถึงแม้ว่าเขาจะมีเรื่องราวของคนอื่นเข้ามาแทรกแซง นะคะแต่เราเชื่อว่าคุณก็เห็นเขาว่าเป็นคนที่ว่าเหมือนเหมือนกับว่าคุณอยากอยู่เป็นครอบครัวกันกับเขานะคะคิดว่าเขามีค่าสำหรับชีวิตคุณเสมอเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันทำได้อย่างเดียวก็คือพยายามปรับเปลี่ยนวิถีการดำเนินชีวิตของตัวเองว่า ย้ำกับตัวเองเสมอว่านี่คือโสดแล้วนะนี่คืออิสระต่อกันแล้วนะนี่คือจบกันแล้วนะอะไรประมาณนี้นะคะทั้งทั้งที่อยากจะลงเอยแต่งงานกันน่ะหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณอาจจะเคยอยู่กินกันเป็นครอบครัวมาแล้วก็เป็นไปได้แต่มันมีเรื่องราวของฐานะมีเรื่องเรื่องราวของการปันใจนะคะนี่คือฝั่งชาวพิจิกมาดูฝั่งเขาบ้าง พิจิกกับพฤษภนี่ชอบพูดสลับกันอยู่เรื่อยเลยแต่นี่คือการเปิดดวงพิจิกนะ มาดูนะคะ โอเค มันทำได้อย่างเดียวค่ะนะคะเขาบอกว่าความรักครั้งนี้มันเป็นความรักสามเศร้าอ่ะมันก็มันเหมือนกับมันเกิดขึ้นแล้วเหตุการณ์ตรงนี้นะคะเขาก็ทำได้อย่างเดียวก็พยายามอ่ะ พยายามลืมนะคะพยายามลืมปัญหาด้วยแล้วก็พยายามไม่เคลียร์ปัญหาด้วยแล้วเราก็เชื่อว่าเขาก็ไม่ได้สนใจที่จะมาปรับปรับใจกับคุณแก้ไขปัญหาอะไรกับคุณเลยนะคะแล้วก็เห็นอีกอย่างหนึ่งเลยมันฟ้องขึ้นมาชัดเจนว่าเขาอาจจะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับคนอื่นแล้วนะคะ โดยที่ มันเหมือนกับว่ายังไงดีเอ่ยถ้าไม่ใช่เขาก็เป็นฝ่ายคุณแต่ทางนี้ทางนั้นมันเหมือนกับว่าการเริ่มต้นตรงนี้คือเขาก็ ไปแล้วอะนะคะไปแล้ว โดยที่จะหันมาเคลียร์อะไรกับคุณไหมเรามองว่าเขาไม่เคลียร์นะหนีปัญหาเลยนะคะ ถ้าเป็นฝ่ายคุณกระทำหรือว่าเหตุการณ์ตรงนี้นะคะคุณนอกใจเขามันก็ย่อมหมายถึงว่ามันก็ย่อมหมายถึงว่าตัวเขาเองก็พยายามปรับตัวปรับใจปรับชีวิตความเป็นอยู่กับตัวเองนะคะให้อยู่ให้ได้เท่านั้นเองโดยที่ในใจของเขาจริงๆเขาก็อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับใครที่เป็นคู่รักโดยตรงเรื่องราวของคุณคือไม่มีการหันมาเคลียร์ใจใดๆทั้งสิ้นค่ะนะคะทิ้งปัญหาไปซะดื้อๆเลยจบก็คือจบเพราะมันเป็นรักสามเศร้าตรงนี้ละ แต่เราเห็นว่าเขาก็น่าจะไปเริ่มต้นจริงละอืม ว้าว จะบอกว่ายังไงดีอะ ความตั้งใจเขาไม่เปลี่ยนแปลงดีกว่านะคะที่ทิ้งปัญหาตรงนี้นะคะเราเชื่อว่าเขาทิ้งปัญหาตรงนี้หนีปัญหาตรงนี้เท่านั้นแล้วก็พยายามใช้เวลาทุกวันนี้ก็ให้ลืมคุณไปอะไรประมาณนี้นะคะจะมีคำขอโทษระหว่างคุณกับเขาสองคนไหมเรามองว่าไม่มีคำขอโทษเออไม่มีคำขอโทษใดๆไม่มีคำชี้แจงใดๆไม่มีการหันมาตกลงพูดคุยกันให้มันชัดเจนหรือให้มันดีกว่านี้นะคะเชื่อว่าการจบครั้งนี้มันเป็นการจบกันแบบไม่มีคำบอกบอกกล่าวไม่มีคำล่ำลาด้วยซ้ำนะคะนี่คือสิ่งที่อยู่ในใจเขาค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าแนวโน้มของชาวพิจิกค่ะนะคะจะเป็นยังไงบ้าง สิบห้าวันนี้ของคุณนะคะ เสียใจก็เสียใจใจมีให้เขาเต็มที่เลยนะคะนี่คือแนวโน้มของคุณค่ะ นะคะคุณจะพยายามทนุถนอมหัวใจของตัวเองและคุณก็จะพยายามที่เขาเรียกว่าอะไรอะ รักษานะคะเราเชื่อว่าคุณพยายาม มีสติแล้วก็รักษาหัวใจของตัวเองอะค่ะนะคะแต่เราก็เห็นว่าคุณก็แอบรอคอยนะความหวังครั้งนี้รู้ทั้งรู้ว่ามันโอกาสเนี่ยเริ่มต้นน่ะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่ก็ยังแอบมีหวังด้วยความที่คุณยังรักเขาอะนะคะเห็นเขาแบบว่าโอ้โหเป็นคนที่ตัวเองรัก รู้อยู่แก่ใจว่ามันสายเกินแก้ละจะกลับมาสองคนอ่ะสภาพอ่ะความสัมพันธ์มันก็คงเป็นเป็นแบบเดิมไม่ได้นะคะแต่ก็ยังแอบมีความหวังเพราะคิดว่าเขาก็คือคนที่คุณอาจจะรักนะคะแล้วก็ยังไม่มีใครมาแทนที่เขาในใจของคุณได้เลยนะคะตรงนี้ที่เกิดขึ้น คิดถึงค่ะนะคะห่างเหินคิดถึงเครียดด้วยนะคะนี่คือแนวโน้มฝั่งคุณเราแอบเห็นว่าคุณก็แอบคิดถึงแอบเครียดนะ ทั้งที่เหมือนกับว่าตัวเองก็ยอมรับโดยศิโรราบแล้วอะค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าจะโอกาสมองไม่เห็นตรงนี้เลยอะนะคะมันมันชัดเจนมากตรงที่ว่า รักสามเศร้าอืมเราสามคนนะคะมันชัดเจนตรงนี้แหละนะคะมันความเป็นเป็นความสัมพันธ์ที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มอบมอบความคลุมเครือให้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ปิดบังนะคะสถานะคือแอบมีคนอื่นแอบปันใจแอบเจ้าชู้อะไรก็ได้ทั้งหลายทั้งปวงแหละนะคะคือลักษณะเป็นรักสามเศร้าตรงนี้ขึ้นมาเดี๋ยวมาดูแนวโน้มฝั่งเขาบ้างว่าจะเป็นยังไงนะคะ แนวโน้มคนนั้นของชาวพิจิกค่ะ คุณผิดหวัง นะคะชาวพิจิกคุณผิดหวังแน่ๆแต่ส่วนตัวเขาว่าที่เขาคบหาน่ะ มันย่อมหมายถึงว่ามันเป็นความรักที่มันไม่ผูกมัดมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะคะเหตุการณ์ที่มีคนอื่นเข้ามาเป็นตัวแทรกคนอื่นเข้ามาเป็นตัวเลือกความวุ่นวายปัญหาต่างๆก็เพราะคนอื่นนะคะ ด้วยความที่เขาไม่ผูกมัดเลยแต่เราเชื่อว่าทุกวันนี้นะคะเขาก็พยายาม เขาเรียกอะไรโฟกัสดีกว่านะคะเขาก็โฟกัสไปที่ความสำเร็จหน้าที่การงานนะคะโดยที่ มันเหมือนกับว่า ก็ ยังมองเห็นคุณตัวเองอะทำอะไรได้ตั้งเยอะตั้งแยะอะไรประมาณนี้นะคะ ว้าวทำไมมันขึ้นมาชัดเจนอีกรอบแล้วว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันมีเรื่องของคนอื่น นะคะเข้ามา ทำให้มัน ไม่อยู่ในสภาพที่จะตัดสินใจอะไรได้เลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาก็คบหาไม่ผูกมัดด้วยแหละมันก็ทำให้คุณเข้ามาพัวพันในความสัมพันธ์ของคุณกับเขา อีกอย่างหนึ่ง เขาบอกมาว่าก็ ทำอะไรไม่ได้นะคะทำได้แต่เพียงใช้ชีวิตอย่างเงี้ย เขาก็มีความสุขของเขาดีแล้วไปเริ่มต้น สร้างฐานะตัวเองแล้วนะคะ ต้องใช้คำว่าเริ่มต้นสร้างฐานะตัวเองแล้วค่ะ ด้วยความเจ้าชู้อะทำอะไรไม่ได้จริงๆค่ะคบหาดูใจไปเรื่อยแล้วก็เขาเรียกว่าถ้าจะไปมีคนอื่นเขาก็คุยกับคนอื่นไปได้เรื่อยๆนะคะโดยที่ก็ไม่มีการผูกมัดเช่นเดียวกันนะคะยังไม่มีการตกลงปรงใจเช่นเดียวกันนะคะนี่คือเขายึดถือเอาความสุขของตัวเองเป็นหลัก ตรงนี้นะนี่คือแนวโน้มฝั่งเขานะคะ เดี๋ยวมาดูบทสรุปค่ะบทสรุปชาวพิจิกจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย เราเชื่อว่าเนี่ยมันขึ้นมาสองรอบมันย่อมหมายถึงว่าคุณก็วิตกกังวลนะคะคุณก็คิดถึงอ่ะมันด้วยความห่างเหินด้วยความห่างไกลด้วยสถานะมันลดระดับแล้วแต่ความคิดถึงในใจอ่ะคุณก็ยังมีแน่นอนนะคะด้วยความที่ว่าคุณก็คิดว่าเขาก็คือคนที่รักจริงๆนะคะรักจริงๆคือไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ได้เปลี่ยนหัวใจไปไหนเลย อยากจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแต่มันไม่ใช่อ่ะความแตกต่างมันมี มีเต็มไปหมดเลยระหว่างคุณกับเขานะคะ ถ้าจะบอกว่าคุณพยายามหาจุดยืนให้กับตัวเองมันก็ มันเหมือนกับว่าบางห้วงบางอารมณ์เท่านั้นเองดีกว่าว่าที่คุณก็จะพยายามหาจุดยืนให้กับตัวเองละแต่เรามองว่ามันเป็นวันข้างหน้าไม่ใช่วันนี้นะคะไม่ใช่ช่วงนี้แน่ๆนะคะวันข้างหน้าคุณอาจจะคิดได้นะคะว่าโอเคในเมื่อความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นแบบเนี้ยคุณก็จะพยายามปรับตัวปรับใจแหละนะคะพยายามอยู่กับตัวเองให้ได้แล้วก็จะพยายามอ่าเขาเรียกว่าอะไร ปูรากฐานให้กับตัวเองนะคะมีความสุขมีความพร้อมมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสามารถเป็นฝ่ายเลือกเองได้แล้วอะไรประมาณนี้นี่คือเรื่องราวบทสรุปของคุณค่ะ โดยที่ถ้าจะบอกว่าทุกวันนี้คุณตัดใจเขาได้ไหมเราเชื่อว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคุณยังตัดใจเขาไม่ได้นะคะหรือแม้แต่กระทั่งถ้าคุณ เราเห็นว่า อย่างหนึ่งนะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาถ้าคุณกับเขาไม่ใช่เป็นตัวจริงเสียงจริงอ่ะเราเชื่อว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณคุณกับเขามันไม่สามารถกลับมาบรรจบกันได้เพราะว่าเขาอาจจะมีคนอื่นที่เป็นตัวจริงชัดเจนก็เป็นไปได้ด้วยนะคะนี่คือบทสรุปของชาวพิจิกมาดูกันค่ะคนโสดบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะโสดพิจิกว่าจะเจอใครบ้างไหม ไม่ทราบว่าตอน ช่วงต้นคลิป เผลอพูดราศีอื่นไปหรือเปล่านะบางทีมันจำ ปากมันหลุดออกมา แต่เป็นการเปิดดวงของชาวพิจิกนะคะ มาดูคนโสดค่ะ อืมโสดทำไมสถานะคุณนี่ไม่ได้แตกต่างอะไรกับคนที่มีประเด็นเลยอ่ะหืม เรามองว่าคุณเศร้าหมองอะนะคะสภาพใจของคุณลึกๆจริงๆเรามองว่าคุณเศร้าหมองแล้วคุณเก็บตัวเงียบด้วยมากกว่านะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้ามีใครเข้าหาคุณแน่ๆแหละเราเชื่อว่าคุณระแวงอะเรามองว่าคุณหวงความโสดเพราะเรามองว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดโอกาสเปิดใจให้ใครแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาดูหน่อยนะคะ เสียดายอ่ะคุณบอกคุณไม่อยากจะเอาหัวใจไปมอบให้ใครต่อไปละนะคะคุณเสียดายหัวใจที่เคยมอบให้กับคนที่คุณเคยรักมากมายแล้วเราก็เชื่อว่าทุกวันนี้คุณก็รอคอยแอบหวังอยู่ว่าสักวันหนึ่งคนในอดีตของคุณนะคะถ่านไฟเก่าของคุณนั่นแหละค่ะจะมีโอกาสได้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณบ้างนะคะด้วยความที่คุณยังคิดถึงแล้วก็ยังไม่ลืมด้วยนี่คืออารมณ์ของคนโสด เนี่ยเรามองเห็นว่าคุณยังมีความหวังว่ารอเขากลับมา มาดูค่ะว่าจะมีใครเข้ามาไหม โอ้ โอเค ขออภัยด้วย โอเคค่ะ มีคนมาจีบนะมีคนมามอบใจให้คุณนะคะ เป็นคนซื่อตรงด้วยอืมซื่อตรงมั่นมั่นคงในความรักด้วยนะคะแน่นอนแล้วค่ะนะคะ อาจจะเขาบอกมาว่าอาจจะเป็นสไตล์แบบอืม ฐานะโอเคไหมอะไรประมาณนี้หรือแม้แต่กระทั่งว่าอาจจะเป็นคนมีตำหนิก็ได้นะคะ คนมีตำหนิตรงนี้ย่อมหมายถึงว่าคนอาจจะ เคยผ่านชีวิตคู่หรือแม้แต่กระทั่งว่าเคยผิดหวังในความรักมาแล้วได้หมดนะคะ เนี่ย เขาบอกว่าเขาก็น่าจะเคยผ่านชีวิตที่ว่ามันแย่มาแล้วล่ะผ่านความวุ่นวายในชีวิตรักมาแล้วนะคะคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ อาจจะมองตาก็รู้ใจกันก็เป็นไปได้นะคะคนผิดหวังความรักอาจจะมาช่วยเติมเต็มรักษาหัวใจของคุณนะคะมามอบมามอบให้คุณชนิดที่ว่า เริ่มต้นโอกาสใหม่นะคะมาสานสัมพันธ์เริ่มต้นโอกาสใหม่อยู่ที่ว่าเขาบอกมาว่า อาจจะเจอกันมาในลักษณะเออคนรู้จักเพื่อนฝูงติดต่อให้อะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะความรักครั้งใหม่ของชาวพิจิกกำลังมาทั้งนี้ทั้งนั้นหัวใจของชาวพิจิกคนโสดคุณยังแอบคิดถึงคนเดิมอยู่เลยนะคะ โอ้โห ชาวพิจิก อืมจะบอกว่ายังไงดีอะ เรามองว่าคุณ ยังไม่ค่อยกล้าเปิดใจหรือเปล่าแต่ถ้าคุณเปิดใจเราเชื่อว่า อ่า คนนั้นนะคะถ้าจะบอกว่าฐานะโอเคไหมคู่ควรไหมเราก็มองว่าคู่ควรแต่ตัวตนของคุณนะคุณบอกว่าคุณอยู่ได้นะคะทุกวันนี้คุณก็มีความสุขพยายามหาความสุขกับงานแล้วนะคะพยายามตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจหาเงินนะคะเพื่อให้ตัวเองอ่ะมีฐานะที่มั่นคงแล้วฐานะที่ดีด้วยนะคะ แอบปิดกั้นน่ะเราเชื่อว่าคุณแอบปิดกั้นไม่ใช่ว่าเพราะอะไรหรอกนะคะไอ้เรื่องฐานะอาจจะเป็นข้ออ้างหรือเปล่าแต่เราเห็นว่าใจลึกๆของคุณคุณยังแอบไปคิดถึงคนเดิมอยู่เลยค่ะไปคิดถึงถ่านไฟเก่าอยู่เลยนะคะชาวพิจิกนะ โอเค ยังไม่ยอมเปิดใจให้ใครจริงๆค่ะนะคะปิดกั้นหัวใจของตัวเองมากๆเลยขออยู่แบบนี้ดีกว่านะคะถ้าคุณบอกคุณบอกว่าถ้าคุณจะเจอใครสักคนหนึ่งคุณต้องแบบว่า เขาเรียกว่าเลือกคนที่คุณมีใจจริงๆนะคะเลือกคนที่คุณมีใจจริงๆด้วย อืม ปิดกั้นหัวใจนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยจะเปิดให้ใครเข้าใกล้เลยอ่ะ มีคนแอบมาชอบคุณนะ นะคะ เขาบอกมาว่าคุณก็ลองเปิดใจดูไหมอาจจะเจอลักษณะการเดินทางก็เป็นไปได้อาจจะเจอกันลักษณะที่ว่าเพื่อนนำพาก็เป็นไปได้นะคะตรงนี้ เขาบอกว่าคุณชาวพิจิกคุณอยู่แบบนี้คุณก็สบายแล้วอะไรประมาณนี้นะคะเอ่อไม่ต้องมานั่งทุกข์ร้อนนะคะชีวิตอ่ะคือปลดล็อกแล้วนะคะอะไรประมาณนี้และอีกอย่างหนึ่งคุณก็ยังคงไม่ลืมเรื่องราวในอดีตด้วย มันก็เลยทำให้คุณปิดกั้นสถานะหัวใจของตัวเองสักนิดนึงโอเคคุณอยากจะได้ความสุขความสำเร็จของตัวเองค่ะแต่เรามองว่าถ้าคุณอยากจะได้ความสุขความสำเร็จอ่ะมันเป็นความสุขความสำเร็จในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินแต่เชื่อไหมชาวพิจิกคุณจะได้พบ พบเจอคู่ครองที่คู่ควรด้วย คู่ครองของคุณตรงนี้เนี่ยคู่คนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย ถ้าบอกถ้าจะถามว่าเรื่องฐานะโอเคไหมเรามองว่าฐานะโอเคมากๆเลยนะคะอยู่ที่ว่าชาวพิจิกคุณจะเปิดใจไหมเรามองว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจสักเท่าไหร่นะ อือหือ คุณ คุณโฟกัสการเงินอย่างเดียวเลยอ่ะคุณลุยเรื่องเงินอย่างเดียวเลยจริงๆนะคะแต่เราเห็นว่ายังไงคนที่เข้ามาหาคุณอ่ะเรามองว่า perfect perfect ในเรื่องของฐานะ perfect ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะอยู่ที่ว่าคุณจะพร้อมเปิดใจให้เขาไหมศึกษาดูใจเขาไหมนะคะคุณเหมือนกับว่าคุณก็ยังไม่ได้แบบว่าจริงจังนะถ้าใครจะเข้ามาคุณก็แบบขอคุยไปก่อนอะไรอย่างนั้นแต่หัวใจของตัวเองยังไม่กล้ามอบให้ใครเลยนะคะนี่คือบทสรุปของคนโสดชาวพิจิกค่ะนะคะโอเคชาวพิจิกอย่างน้อยๆก็น่าจะมีคนเข้าหาคุณนะ นะคะเปิดโอกาสให้กับตัวเองค่ะนะคะลองเปิดดูนะคะอย่างน้อยๆก็ไม่ไม่ได้ใครไม่มีใครมาบังคับให้คุณลืมเรื่องราวในอดีตนะคะคุณก็ลองเปิดโอกาสได้แล้วคุณก็ลองเปรียบเทียบดูได้นะคะว่าสิ่งไหนที่คุณคู่ควรสิ่งไหนที่เขาคนไหนที่เขาคู่ควรกับคุณดีกว่านะคะ ต้องใช้คำแบบนี้นะเราต้องเขาเรียกว่าอะไรอะไรที่เป็นความสุขเราต้องโกยเข้าหาตัวเองนะคะ คลิปนี้ของชาวพิจิกก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ค่ะดูแลรักษาเอ่อดูแลรักษาสุขภาพกันนิดนึงนะคะช่วงนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ